มา สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ
ครับ
เสี่ยบี้ Official ครับเป็นช่องแรกครับที่ได้ตามติดและก็ได้สัมภาษณ์เพิ่น
ครับ
หลังจากที่เพิ่นมาสมัครผู้ใดพามา
นี่ กับพี่หลอดครับ
พญหลอด
แม่น
แนะนำตัวก่อนนะว่าเป็นคนทางไหน
ครับผมกับแอดดี้ผีก้องก้อย ครับเกิดคนหนองคายครับ
คนหนองคาย
บ้านเมีย ครอบครัวอยู่หนองคายก็ว่าบ้านเจ้าของอยู่ชุมแพ
อยู่ไสก็
อยู่ชุมแพ
อยู่ชุมแพขอนแก่น
แม่นครับแม่น
อ๋อ
บ้านเจ้าของ
บ้านเจ้าของเอง
ครับผม
ไม่ได้ลูกได้เมียอยู่นี่
คือ
โอ
ได้ลูกได้เมียอยู่หนองคาย
้ หน้าตั้งสิว่าแม่นคนเป็นโสดตัวนี้
โอ้บ่ครับเสียความบริสุทธิ์แล้ว
โอ้ เสียความบริสุทธิ์แล้ว มีครอบครัวแล้ว
นี่แหละครับ
หน้าตั้งสิว่าแม่นเด้อพี่น้องมีครอบครัวแล้วได้ แล้วก็เคยเล่นตลกกับหมอลำมาก่อนบ่
ก็เคยครับเคยเล่นมาก่อนเล่นตลกคาเฟ่ ละครใหญ่ละครน้อยหนังภาพยนตร์เล่นมาหมด
หลายคนแฟนคลับ FC สาวน้อยบ่ฮู้แน่ว่า เคยอยู่กับวงการตลกมาก่อน
แม่นครับแม่น
วงการคาเฟ่
คาเฟ่
อยู่กับไผมาก่อน
ก็ อยู่กับตาต๊อก
ป่าต๊อก
ครับ
อยู่กับป่าตอกมาก่อน
อยู่กับตาต๊อกได้7 ปี
จักปีก็
7
7 ปี
ตาต๊อกก็ตาย
แล้วก็ใต้อ๋อ
หลังจากว่าตายผมย้ายมาอยู่กับ พี่แอดดี้พี่น่ารัก
แอดดี้ผีน่ารัก
ได้5 ปี
5 ปีอยู่ในเล่นในคาเฟ่เลย
แอดดี้ก็ ครับแอดดี้ก็ตายครับ
พี่แอดดี้ก็ใต้อีก
แม่น
ห่วย
ล่าสุดผมอยู่กับพี่นิ่งหน่อง
พ่อใหญ่นิ้งหนอง
เพชรพินทอง
เพชรพินทอง
สาม
พ่อใหญ่นิ้งหนองก็ใต้อีก
ตายอีก
เอา
ตอนนี้ผมว่าที่ย้ายไปอยู่ช่องของ เชียบี้นะ
บาย ไม่อยู่2 4 4 4 4ใต้ดิ มาอยู่กับบอลโจ้ถูกต้องแล้ว <laughs> ว่าวหยอกว่าวหยอก
ครับก็ยอมว่าครับ ครับ ครับผมเป็นลูกศิษย์เอก
พอดี เป็นคนศรีสะเกษ
ลูกศิษย์เอง
ลูกศิษย์ ลูกศิษย์เอกอ๋อ
ผมยังระยะนะครับ
ใหญ่หนาย่าน
เรียน
ของเพชรพินทองเนาะ
ครับ
แล้วพอนี้ เป็นมือแรกพออย่างเสี่ยบี้มาเจาะเกาะติดหลังเวทีครับ
ครับ
และก็ไม่เห็นเพื่อนนะครับ เซ็นสัญญามือนี้มือแรก แล้วก็เลยอยากสิมาบอกแฟนคลับ FC ว่า
ครับ
เป็นหยังจังบอดโจเตะตาต้องใจ ให้ล่องเล่นแค่2 มือเองไหน เพื่อนได้เซ็นสัญญาได้พี่น้อง เซ็นสัญญากับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
แฟนคลับ FC ดีใจบ่
หาปี
5 ปีพุ่นนะ เปิดเผยครั้งแรกช่องเชบี้ครับ ว่าเพิ่นเซ็นสัญญา5 ปีครับ อยู่กับสาวน้อยเป็นอีก5 ปีนานๆเลย
เข้าร่วมกันเนาะ
ฮะ
เข้าร่วมกัน
บ่เท่าดอกเอาซ้ำพอแหลมไปโหลด
เขาว่า
พอแหลมแล้วบอกเราสิใต้ข้าวง
คือกัน
อันนี้คือกัน
คือกัน
ล่องก่อน5 ปี แต่ว่าพี่น้องครับ จากที่เห็นเพิ่นเล่นด้านหน้าเวที เห็นในคลิปหลายๆหรือว่าเห็นถ่ายทอดสด พ่อได้หัวเพิ่นมา เป็นจังได เป็นจังไดพอได้หัวเพิ่นบ่ ถ้าได้หัวกะคอมเมนต์มาใต้คลิปนะ
ครับ
คอมเมนต์มาใต้คลิปมาเป็นกำลังแรงใจเพิ่นนะเพิ่นสิเข้าไปติดตาม เข้าไปตอบคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละ ให้กับพี่น้องแฟนคลับ FC สาวน้อยเฮาแต่ก่อนอื่นก่อนไหนฝากอีหยังกับแฟนคลับสาวน้อยนะเอ้า
ครับฝาก เนี่ยฝากตัวดีกว่าเนาะครับเนาะครับ ถึงผมจะ
ไม่รอ
แต่ก็อร่อยนะ
แต่ก็หน้าตาดี
แหม
ต้องบอกงี้ดิถึงผมจะไม่รอแต่ผมก็หน้าตาดีมีครอบครัวแล้วนะครับ
ดู
เอ้ย
เอาอีหลีได้ ผมไปใส่มาใส่น่ะ เพราะว่าผม เจมจิศิรายุเนี่ย
เว้ย เจมส์จีบุญ
เนี่ย
โอ้ย
ผมมาเถียงผมมาเถียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเจ้าเป็นเจมส์จีเนาะ ไอ้ก็สิบ่เป็นณเดชน์บ่
เลย เอาเจ้ามาเถียงเพิ่นบอก
เอ๊ะ
ว่าได้เถียงเพิ่นบอก
บ่
หลักฐานมันบ่งบอกเนาะ
หลักฐานอ้ายก็บอกอยู่ได้นี่ นี่แหละครับ
ครับ
ฝากเพื่อนนะฝากแฟนคลับ FC ทั้งนอกทั้งไทย
ครับ
นะครับทั้งประเทศนอกและทั้งประเทศไทยแหละ เป็นกำลังใจให้กับศิลปินที่มาสังกัดใหม่เด้อ
ลูกพ่อลูกอ่อนลูกพ่อลูกอ่อน
มือ เป็นพอลูกอ่อนมาใหม่ๆลูกออดเป็นลูกออดเห็นหน้าลูกออดให้แฟนคลับ
ว่า
FC บางกัน
ตลกพ่อลูกอ่อน ตลกพ่อลูกอ่อน
ตลกว่าลูกอ่อน เพิ่นมาใหม่ ฝากเนี่ยฝากโต้กับแฟนคลับ FC สาวหน่อยแน่นะครับ มาหลอกมาไล่ถ้าสิเขาก็ทักหาเพิ่นโดยตรงเฟซเอาเฟซมาให้แฟนคลับ FC เบิ่ง
ก็เอาที่ซี่จ้ะ
เฟซเปิดเฟซ
อ๋อ เอา
ให้แฟนคลับ
ผ่านไอ้ดีกว่า
ฮะ
เอาผ่านช่องไอ้ดีกว่า
บอกทักหาโต้โดยตรงเลย
อ๋อเฟซของแอดดี้ผีกองกอยครับ
เปิด เพื่อแฟนคลับ FC อยากติดต่อมอบมาไล่นำใจเป็นกำลังแรงใจให้ครับ ตลกดาวรุ่งดวงใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทักหาเฟซเพื่อนเลย อยากโอนมาไล่หรือว่าอยากมอบมาไล่ชื่นชอบเพื่อนนี่เด้อเฟซเพื่อนเด้อพี่น้อง นี่ เฟซเพื่อนครับ เอ็ดดี้ผีกองกอยนะครับแอดหาเพื่อนหลายๆหรือไปกดติดตามเพื่อนก็ได้เพื่อวันที่ได้สั่งรายได้ทั้งคลิปเลี้ยว ต่อไปคงสิมีช่อง YouTube แน่นอน
ครับสาธุ
ก็มีรายได้เดี๋ยวบอร์ดเพิ่นก็สิมองเห็นละความสามารถของเฮาการนำเสนอแนวทางด้านหน้าเวทีด้านหลังเวทีแนวทางตลกคลิปตลกให้แฟนคลับ
ครับ
FC ได้เบิ่ง สัญญา5 ปีครับนี
บ่ธรร่มดานี่5 ปี
บ่ธรรมดาเด้
ผมไปอยู่น้ำเกลือหำเฉลิมพลแค่3 ปีไม่เช่น
เส้นก็ไอ้เฉลิมพลน่ะ
เรียน3ปี
วงเฉลิมพลมาละคำน่ะ
เนี่ย เช่นเรียบร้อยปุ๊บ คุณต่อสัญญาผมโดยอัตโนมัติ
แล้วเราคิดจังไหนก็ยังมาเซ็นกับบอร์ด5 ปี
มัน บ่ฮู้ครับคือยัง ใจเจ้าของมันอยากมาอยู่กระโดดแล้ว
โอ้อยากมาอยู่กับสาวน้อยตั้งโดนแล้วแต่บ่มีไผแนะนำ
แม่นครับ ครับนี่ก็ไม่ใช่หลอดละ
วันนี้พญาหลอดมา
ครับ
ก็เลยได้โอกาสกับพญาหลอดแนะนำ
จับไม่ใช่หลอดเซ็นมันได้5 ปีคือข่อย
<laughs> โอเคเดี๋ยวนี่เขาบอกกันหลังไม่แต่ว่านี่เขาบอกกันหน้าไม่ก่อน
ครับ
ว่า เพิ่นเซ็นสัญญา5 ปี พี่น้องสิว่าจังไหนต่อจาก10 ปีเลยพอ
ก็เรื่องผลงานเรื่อย
ฝากดูผลงานแค่มา2 มือก็ได้หัวเลย
สัญญาอยู่เด้ สัญญาใจของว่า ผมมีที่ซอย พัฒนาเข้มตลกของเฮาเนี่ยขึ้นอีก
แต่ว่าพอเห็นมาเล่นเนาะ เล่นกับพญายหลอดเล่นกับยายเวอร์เล่นกับพอยงหยด เข้าทาว่ะ แจ๋วเลย
โอ้ครับ
ได้หัวแฟนคลับได้หัวอีหลี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แค่โต้ยางออกมาซื้อเลยนะยางออกมาแล้วซื้อเลยเห็ดนายเห็ดนายไหมเห็ดนายบ้างไหมยางออกมาเลยเห็ดนายไหม <laughs> แค่นี้ก็ได้ตลกแล้ว
ครับ
พอวิเลียก็ฝากผลงานเพื่อนละ สุดท้ายท้ายคลิปเอ้า ฝากพี่ฝากน้องยัง
ครับก็ ที่ตามที่ไอ้เราบอกแหละครับ
ครับ
ก็นี่อย่างก็ทักมาเนาะ
ทักมาทางเฟซ
ฝากติดตามพร้อม
ครับ
แอดดี้ผีก้อย
ครับ
แล้วก็ FC ใหม่ FC เก่าที่กำลังจะเข้ามา
ครับ
อย่าลืมฝากช่องนะครับ
ครับ
เชื่อบี้ครับ
ครับ
สายก็เชื่อบี้ครับ
ครับ จะขอบอกท่านเพื่อนเนาะบางเทื่อเพื่อนเว่าออกเสียงบ่มีเสียงก็ขอฝากเนื้อฝากโต้
บ่มีเสียง
เอฟซีผีกองกอยนะครับ กับแฟนคลับ FC สาวน้อยทั้งใหม่และเก่านะครับ
ครับ
ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เพื่อนนะครับผู้ใดอยากทักทายอยากเข้ามาพูดคุยอยากมอบอะไรทักมาที่เฟซนะครับเอ็ดดี้ผีกองกอยนะครับแอดมาเป็นเพื่อนเพื่อนนะครับเขามาพูดคุยเขามาแนะนำเพื่อนได้เพื่อนบ่มีปัญหาเพื่อนบ่แบบบ่ได้ถือเนื้อถือตัวครับ
บ่ต้องย่านดอกหักเขียวแล้วเนาะ
เพราะว่าเพื่อนบ่มีแขวแหละครับเพื่อนฮักแขวไว้เบิดแล้วครับ คือลึกคือลึก <laughs> โอเคสุดท้ายท้ายคลิปครับก็ขออำนวยไว้พรให้แฟนคลับ FC สาวน้อยอยู่ดีมีแฮงนะครับด้วยอายุวรรณะสุขภละทุกคนทุกท่านคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่กองคอยพี่กองคอย <laughs> ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ